สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับวันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำเทคนิคในการดูเวอร์ชั่นสาย LAN ที่เราใช้งานอยู่นะครับง่ายๆด้วยตัวเองนะครับพอดีพี่ก๊อฟเจอประสบการณ์นะครับก็คือเจอปัญหาว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านเนี่ยมันช้าเอ๊ะมันไม่ถึงแพ็กเกจที่เราใช้งานอยู่ใช่ไหมครับเอ๊ะแล้วทำยังไงก็เลยโทรไปหาโอเปอเรเตอร์ครับผู้ให้บริการคำถามแรกที่ก็ถามเลยว่าเวอร์ชันสาย LAN คุณเป็นเวอร์ชัน6 หรือเปล่า cat6 หรือเปล่านะครับแล้ววิธีการดูยังไงบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะเวอร์ชันที่ใช้งานเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการตรวจเช็คสาย LAN เวอร์ชันของมันเนี่ยดูตรงไหนทำยังไงได้บ้างไปดูเลยครับเอาละครับนี่คือตัวอย่างสาย LAN ที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะวิธีการดูเผื่อโอเปอเรเตอร์ถามนะครับก็ง่ายๆก็คือหยิบสาย LAN ขึ้นมาที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับแล้วให้ลองสังเกตดูนะครับในสาย LAN มันจะมีข้อความอยู่วันนี้ ลองสังเกตดูนะมันจะมีข้อความเห็นไหม นี่คือข้อความ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเวอร์ชันไหน ในสาย LAN เนี่ยมันจะมีนะครับลองอ่านดูมันจะมีข้อความระบุว่าเป็นสายเวอร์ชันไหนด้วยนะครับให้เลื่อนหานะครับ อย่างตัวนี้พี่ก๊อฟเลื่อนหาก็จะเจอ นี่ เริ่มต้นก็คือมีแบรนด์นะครับมีสายสิ่งสำคัญคืออันนี้ ต้องหาคำว่า cat แล้วก็เวอร์ชัน 5e คือเวอร์ชันที่เรียกว่าจริงๆเหมาะกับเน็ตบ้านแล้วปัจจุบันนะครับเพราะ 5e เนี่ยจริงๆวิ่งไว้ก็คือความเร็วสูงสุดที่เขาทำก็คือ1กิกนะครับยกเว้นบางรุ่นเนี่ย 2.5 แต่จริงๆอ่ะ standard คือ1กิกนะครับ นี่คือสายที่เพียงพอแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวสาย LAN 5e นะครับซึ่ง บางครั้งโอเปอเรเตอร์ถามเราว่าเฮ้ยสายคุณเป็นสายเวอร์ชันไหนเราก็ตอบได้แล้วเนี่ยเป็นสาย cat 5e นะครับความเร็วเน็ตบ้านเนี่ยสูงสุดก็คือถ้าเราใช้งานทั่วไปเนี่ยคือ1กิกใช่ไหมครับอันนี้เพียงพอแต่กรณีที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าถามบอกเอ้ยคุณเป็นสาย cat 6หรือเปล่านะครับ cat 6กับ cat 5ต่างกันยังไงจริงๆก็ตั้งแต่หัวแล้วนะ หัวก็ต่างกันนะครับหัวสาย LAN จะต่างกัน จำนวนนะครับ แล้วก็ดูง่ายๆเหมือนเดิมครับเอาละครับมาดูตรงนี้นี่ครับสายก็มีข้อความเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็เป็น cat 6 cat 6นั้นจริงๆต้องบอกว่าเร็วกว่านะครับในตัวของสาย cat 5e ไหมเร็วกว่าแต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย standard ก็คือ1กิกเหมือนกันนะครับสูงสุดก็คือ1กิกยกเว้นเป็น cat 6A 6A เนี่ยเป็น10กิกนะครับความหมายก็คือเน็ตบ้านเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่ได้ทั้ง 5 5e ก็ได้6ก็ได้นะครับ คือความเร็วนั้นไม่ต่างกันนะครับครับและนี่ก็คือการดูเวอร์ชันสาย LAN ง่ายๆด้วยตัวเองครับก็ฝากไว้ครับใครที่มีเวอร์ชันต่ำกว่า 5e นะผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน 5e หรือเวอร์ชัน6 ก็ได้ครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตจะได้เร็วขึ้นนิดนึงเวลาส่งข้อมูลเพราะปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเรามากกว่าเขาเรียกว่า100 เมกแล้วเวลาเราซื้อแพ็กเกจใช่ไหมครับอันนี้จะเหมาะสมมากกว่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่า อีกอันหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าแพ็กเกจของคุณเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณไม่ถึง1กิกนะครับสาย 5e ก็เพียงพอแล้วนะครับก็อาจจะไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็สามารถเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน6 ได้ครับเอาละฮะเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการเช็คเวอร์ชันสาย LAN ที่ตัวเองใช้อยู่นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับแล้วเจอกันครับ